อ๊อด ธีระศักดิ์ พรหมเงินผู้กำกับมือทองแถวหน้าของวิกหมอชิตเสียชีวิตลงแล้ว ล่าสุดในวันนี้นางเอกดังอย่างฐิสา วริฏฐิสา ลิ้มธรรมมหิศรก็ได้มีการโพสต์นะคะ เขียนข้อความอาลัยว่าพี่อ๊อดผู้กำกับที่น่ารักและใจดีที่สุด ถ้าไม่มีพี่อ๊อดในวันนั้นก็คงไม่มีหนูในวันนี้ ขอบคุณพี่อ๊อดที่คอยสอนหนูในทุกๆเรื่องเลยนะคะ พี่อ๊อดจะใจดีและสอนหนูอย่างใจเย็นเสมอ หนูยังรอที่จะกลับไปทำงานกับพี่อ๊อดมาตลอด หลับให้สบายนะคะพี่อ๊อด ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่อ๊อดด้วยค่ะ สำหรับอ๊อด ธีระศักดิ์นั้นเป็นผู้กำกับละครเรื่องปิ่นอนงค์ เพลิงพระนาง สัมปทานหัวใจ ยอดรักนักรบ และอื่นๆอีกมากมาย ทางทีมข่าวของ TrueInside ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณอ๊อดด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ